สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ อี ดี ดี Podcast
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังกันนะคะ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจ และเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของทุกคนเลย
ใช่ครับ เพราะทุกวันนี้ใครๆ ก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า Wi-Fi 6 ที่เห็นโฆษณากันอยู่บ่อยๆ คืออะไร
อืม บางคนอาจจะนึกว่าแค่ตัวเลขรุ่นใหม่เฉยๆ แต่จริงๆ แล้ว Wi-Fi 6 มีอะไรใหม่เยอะมากค่ะ
เริ่มจากพื้นฐานก่อนเลยครับ Wi-Fi 6 หรือชื่อทางเทคนิคคือ แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ เอ็กซ์ เป็นมาตรฐานใหม่ของ wifi ที่พัฒนาต่อจาก Wi-Fi ห้า หรือ แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ ซี
แล้วมันต่างจาก Wi-Fi ห้า ยังไงบ้างคะ
หลักๆ เลยครับ คือเร็วขึ้น เสถียรมากขึ้น แล้วก็รองรับอุปกรณ์ได้เยอะขึ้นครับ ยิ่งในยุคที่บ้านเรามีทั้งมือถือ แท็บเล็ต กล้องวงจรปิด สมาร์ททีวี เชื่อมต่อพร้อมๆ กัน
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนเราเชื่อมแค่โน้ตบุ๊กกับมือถือก็ช้าแล้ว เดี๋ยวนี้บ้านหนึ่งมีอุปกรณ์ สิบ กว่าชิ้น บางบ้านมีถึง ยี่สิบ
Wi-Fi 6 ถูกออกแบบมาให้รับมือกับสถานการณ์แบบนั้นเลยครับ ด้วยเทคโนโลยีที่ชื่อว่า โอ เอฟ ดี เอ็ม เอ
โอ เอฟ ดี เอ็ม เอ นี่คืออะไรเหรอคะ ฟังดูเท่ดี
มันคือเทคนิคที่แบ่งช่องสัญญาณให้ส่งข้อมูลไปยังหลายอุปกรณ์พร้อมกันได้ครับ ไม่ใช่รอส่งทีละเครื่องแบบเดิม
ฟังดูเหมือนรถบัสที่มีหลายที่นั่ง ไม่ต้องให้คนขึ้นทีละคนแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
เป๊ะเลยครับ แล้วอีกอย่างคือ Wi-Fi 6 ยังมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Target Wake Time
ชื่อนี้น่ารักดีค่ะ แต่มันทำงานยังไงหรอ
มันจะช่วยให้อุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้งานตลอดเวลา อย่างเซ็นเซอร์หรือ ไอ โอ ที ต่างๆ ไม่ต้องตื่นมารอรับสัญญาณตลอดเวลา ทำให้ประหยัดแบตมากขึ้น
ว้าว นี่แปลว่าอุปกรณ์พวกสมาร์ทโฮมจะอยู่ได้นานขึ้น ใช้แบตน้อยลง สะดวกขึ้นมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วเรื่องความปลอดภัยก็อัปเกรดด้วย โดย Wi-Fi 6 รองรับ ดับเบิลยู พี เอ สาม ซึ่งเข้ารหัสข้อมูลให้แน่นหนากว่าเดิม
ฟังดูเหมาะกับยุคนี้จริง ๆ ค่ะ ที่มีทั้งงานออนไลน์ เรียนออนไลน์ แล้วก็ความปลอดภัยที่ต้องมาก่อน
แล้วเราลองมาดูตัวอย่างกันครับ สมมุติว่าอยู่ในคอนโดที่มีอุปกรณ์เต็มไปหมด ถ้าใช้ Wi-Fi รุ่นเก่า สัญญาณก็จะแย่งกัน ใช้พร้อมๆกันแล้วช้า
แต่ถ้าเปลี่ยนมาใช้เราเตอร์ที่รองรับ Wi-Fi 6 มันก็จะจัดสรรสัญญาณให้แต่ละเครื่องได้ดีขึ้น แม้จะใช้งานพร้อมกันก็ยังเร็ว
ใช่ครับ และที่สำคัญคือ Wi-Fi 6 ยังทำงานได้ดีในพื้นที่แออัด อย่างสนามบิน ห้างสรรพสินค้า หรือหอพัก
แล้วคนทั่วไปที่บ้านเนี่ย ถ้าอยากใช้ Wi-Fi 6 ต้องทำยังไงคะ ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรไหม
อย่างแรกคือต้องมีเราเตอร์ที่รองรับ Wi-Fi 6 ครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายรุ่นมากๆแล้ว ราคาก็เริ่มเข้าถึงง่ายขึ้น
แล้วมือถือหรือโน้ตบุ๊กต้องรองรับด้วยไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าอยากได้ประสิทธิภาพเต็มที่ อุปกรณ์ปลายทางต้องรองรับ Wi-Fi 6 ด้วย เช่นมือถือรุ่นใหม่ๆ อย่าง iPhone ตั้งแต่รุ่น สิบเอ็ด ขึ้นไป หรือมือถือ Android ที่ออกมาในช่วง สองถึงสาม ปีหลังนี้
แล้วถ้าอุปกรณ์ยังเป็นรุ่นเก่าจะใช้ Wi-Fi 6 ได้ไหมคะ
ได้ครับ แต่จะได้แค่ความเร็วระดับที่รองรับเท่านั้น ยังไม่เต็มประสิทธิภาพแบบ Wi-Fi 6 เต็มตัว
แล้วควรอัปเกรดเลยไหมคะ ถ้าเราเตอร์เก่ายังใช้งานได้อยู่
ถ้าในบ้านมีอุปกรณ์เยอะใช้เน็ตพร้อมกันหลายคน อัปเกรดก็คุ้มครับ โดยเฉพาะถ้าอยากได้เน็ตเร็วขึ้น เสถียรมากขึ้น และประหยัดพลังงาน
ตอนนี้หลายคนคงเริ่มมองหาเราเตอร์ Wi-Fi 6 แล้วแน่ ๆ เลยค่ะ
ถ้าให้แนะนำเริ่มจากดูงบประมาณก่อนครับ แล้วลองเช็คว่าอุปกรณ์ที่ใช้อยู่รองรับไหม ถ้ายังไม่รองรับทั้งหมดก็อาจซื้อเตรียมไว้ล่วงหน้าก็ได้
เพราะ Wi-Fi 6 ก็น่าจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ที่ใช้กันไปอีกหลายปีเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และตอนนี้ Wi-Fi หกอี ก็กำลังจะเริ่มเข้ามาแล้วด้วย เพิ่มย่านความถี่ใหม่เข้าไปอีก
อุ๊ย ฟังแล้วตื่นเต้นเลยค่ะ โลก Wi-Fi นี่ไปไกลกว่าที่คิดมากจริง ๆ
หวังว่าวันนี้ทุกคนจะเข้าใจ Wi-Fi 6 มากขึ้นนะครับ แล้วจะได้เลือกใช้อุปกรณ์ให้เหมาะกับบ้านและไลฟ์สไตล์ของตัวเอง
ขอบคุณที่อยู่กับเราจนจบค่ะ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปใน อี ดี ดี Podcast นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ